หนังสือวิญญาณหลังความตาย เรียบเรียงโดยคุณเจิดจรัส บทที่สอง เพื่อการบันทึก การสื่อสารกับความตายยังเป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย บรรดาผู้ที่คิดว่าความตายเป็นจุดจบนั้นเรียกการสื่อสารกับความตายว่าการปลุกผี ในขณะที่ชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์คิดว่านี่คือผลงานของเหล่ามารร้ายนอกรีต ส่วนนักค้นคว้าด้านจิตวิญญาณที่เชื่อตัวเองว่าการสื่อสารกับความตายเป็นเรื่องจริงนั้น พวกเขาต้องประเมินดูว่าการสื่อสารนี้บังเกิดขึ้นได้อย่างไร และได้มีการแบ่งคนทรงหรือคนกลางในการสื่อสารเป็นสองประเภทคือ พวกที่ใช้จิตและพวกที่ใช้สรีระ คนทรงหรือคนกลางที่ใช้จิตนั้นเป็นประเภทธรรมดา มีให้เห็นกันมากมาย พวกเขาติดต่อกับวิญญาณโดยการนั่งทางใน พวกเขาสามารถมองเห็นวิญญาณที่ไม่มีตัวตนตามตำนานพื้นบ้าน หรืออาจได้ยินพรายกระซิบ หูของพวกเขามีพรสวรรค์ในการได้ยินเสียงที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน หนึ่งในคนทรงผู้ประสบความสำเร็จคือ อีน่าทวิก เธอใช้ทั้งการมองเห็นและการฟังผสมผสานกัน โดยอ้างว่าตนเห็นวิญญาณที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือได้ยินเสียงโดยผ่านการนั่งทางใน มีการตีความและสื่อออกมาด้วยเสียงของเธอเอง ความแม่นยำของสารที่สื่อออกมานี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการตีความของคนทรงหรือคนกลาง การใช้สรีระในการติดต่อกับโลกแห่งความตายนั้นยากกว่า คนทรงหรือคนกลางจะไม่เห็นหรือได้ยินอะไร ไม่จำเป็นต้องเปิดปากเปล่งเสียงใดๆหรือตีความใดๆ การสื่อสารโดยใช้สรีระนั้นให้ผลเหมือนคนกลางเป็นผู้สังเกตการณ์ หรือถ้าเทียบให้ง่ายเข้าก็เหมือนกับการฝันไป หากสิ่งสำคัญสำหรับคนกลางผู้ใช้วิธีนี้ นั้นคือคุณสมบัติด้านพลังแห่งชีวิต คนกลางต้องมีเอ็กโตพลาซึมซึ่งจะมีปรากฏในระดับต่างๆในแต่ละมนุษย์บุคคล ภาพถ่ายอินฟราเรดที่ถ่ายแหล่งที่มาของเสียงแสดงให้เห็นรัศมีของเอ็กโตพลาซึม ซึ่งกระจายออกมาจากตัวคนทรง หากความเข้มของรัศมีนั้นจะน้อยกว่าเหล่าคนที่นั่งสมาธิร่วมกับเขา ทุกคนช่วยกันก่อให้เกิดกลุ่มหมอกควันจับเป็นก้อนกลมลอยอยู่เหนือศีรษะคนทรงไม่กี่ฟุต กลุ่มหมอกควันนี้คือที่มาของเสียง และว่ากันว่านี่คือแบบจำลองอวัยวะอันก่อกำเนิดเสียงของมนุษย์ ในที่นี้เราจะเรียกกลุ่มหมอกควันนี้ว่า กล่องเสียงคนกลาง หรือคนทรงจะส่งกระแสความคิดของตนในระดับความสั่นสะเทือนต่ำ สู่กล่องเสียงด้วยกระบวนการซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ กระแสความคิดจากกล่องเสียงจะส่งออกมาเป็นแบบจำลองของเสียงที่ใช้กันบนพื้นโลก นี่คือทฤษฎีที่ผู้สื่อสารทางวิญญาณอธิบาย แน่นอน กระบวนการนี้กระทำได้อย่างยากลำบากเมื่อเทียบกับวิธีการที่คนบนโลกนี้ใช้สนทนากัน สิ่งที่การทดลองใช้ปฏิบัติและนำไปใช้กับทฤษฎีนี้ได้นั้น จะนำมากล่าวถึงอีกครั้งในบทต่อๆไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อจอร์จ วูดได้นั่งสมาธิร่วมกับฟลินท์เป็นครั้งแรก เขาสื่อสารโดยตรงกับเสียงที่ได้ยินเพียงเล็กน้อย หลักฐานยืนยันขึ้นอยู่กับความทรงจำของบรรดาผู้ร่วมกันนั่งสมาธิ หรือจดบันทึกกันในความมืด และหลักฐานเหล่านี้กลายเป็นเรื่องน่าเคลือบแคลงสงสัยทางศาสนา หรือไม่ค่อยได้รับความเชื่อถือเท่าไหร่ ยกเว้นกลุ่มบุคคลที่เปลี่ยนลัทธิศาสนา หลังสงคราม การเปลี่ยนแปลงด้านการตัดสินใจได้บังเกิดขึ้น เมื่อมีสิ่งประดิษฐ์อันให้ความสำคัญแก่การศึกษาด้านจิตที่น่าเชื่อถือได้ นั่นคือเครื่องบันทึกเสียงอย่างพกพา หรือเครื่องเล่นเทปนั่นเอง วูดจัดหาเครื่องเทปรุ่นแรกๆ และเริ่มนำมันติดตัวไปไหนมาไหนเวลานั่งทรง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียงต่างๆพูดออกมา และเปิดเทปนี้ให้เพื่อนๆผู้สนใจฟัง ซึ่งสามารถได้ยินชัดเจนราวกับทุกคนนั่งอยู่ร่วมกับคนทรง ฟลินท์มาถึงจุดสูงสุดของพลังของเขา ในขณะที่แวดวงผู้ทำงานเกี่ยวกับการค้นคว้าทางจิตวิญญาณกลับไม่ค่อยรู้จักเขา จนกระทั่งเขาตีพิมพ์อัตชีวประวัติของตัวเองออกมาในชื่อหนังสือ เสียงแห่งความมืด หรือ Voice of the Dark เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยสำนักพิมพ์ Macmillan and Corporation น่าแปลก เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อของเดรตัน โทมัส เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาในกลุ่มสมาคมหนึ่งในอังกฤษ สมาคมนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อชักชวนให้ประชาชนหันมาเลื่อมใสในศาสนา Salvation Army พ่อแม่เด็กเข้ากันไม่ได้และแยกจากกันตั้งแต่เขายังเล็ก เด็กชายโตขึ้นถูกกีดกันจากเด็กคนอื่นๆ เพราะเขามีความสามารถอันน่าตื่นตะลึง เขาสามารถมองเห็นบุคคลซึ่งญาติๆของเขาที่มีอายุมากกว่าล้วนกล่าวว่าบุคคลเหล่านั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่เขาได้เรียนรู้ที่จะใช้ความสามารถนี้ของตนเอง เด็กชายถูกดึงเข้ากลุ่มกับผู้ทำงานด้านวิญญาณที่ค้นพบพรสวรรค์ของเขา และเขายังได้ตระหนักอีกว่าตนสามารถถ่ายทอดเสียงในการนั่งสมาธิหมู่ได้ ระหว่างที่ชื่อเสียงของเขาเริ่มโด่งดังขึ้น ในกลุ่มผู้ทำงานค้นคว้าด้านจิตวิญญาณเมื่อปลายทศวรรษที่ สามสิบ จากเซนต์อัลบานไปสู่ชานเมืองลอนดอนทางตอนเหนือ เดรตันโทมัสกับสาวกที่ไม่ใช่ออร์โธดอกซ์ พยายามนำรายงานการศึกษาวิจัยทางจิตเข้ามาโยงกับแฟ้มบันทึกชาวคริสต์เพื่อหาเหตุเชื่อมเกี่ยวกับเรื่องสัญญาชีวิตนิรันดร์ของพระคริสต์ เขาอ้างว่าตนเป็นตัวกลางให้ราชินีวิกตอเรียส่งข่าวสารผ่านตัวเขาไปสู่พระธิดาองค์สุดท้ายที่ยังดำรงพระชนม์อยู่ นั่นคือเจ้าหญิงหลุย ทั้งยังอ้างอีกว่ารูดอล์ฟ วาเลนติโนอาศัยตัวเขาเป็นสื่อในการพูดคุยกับเบียทริส ลิลลี่ เลสลี่ ฮาวเวิร์ดใช้เขาสื่อสารสู่การประชุมที่มีประธานคือพลเอกลอร์ดดาวดิงและเมเวส ดาราดังแห่งฮอลลีวูดใช้เขาเป็นสื่อสนทนากับมารดาผู้เสียชีวิตไปแล้วในโรงแรมซาวอย ผลงานเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏทางหน้าหนังสือพิมพ์ เป็นเพียงงานเบื้องหลังของเขา วูดเดินทางมาพบเขาและเริ่มนั่งทรงกับเขาในฐานะลูกค้าอีกคนหนึ่งซึ่งสนใจ เขาจ่ายค่าธรรมเนียมให้เดรตันโทมัส วูดต่างจากลูกค้าคนอื่นๆ ในช่วงเวลาสั้นๆก่อนการนั่งทรงครั้งแรก ระหว่างที่เขาเดินทางจากครอนดอยสู่ลอนดอน เขาเกิดกระหายอยากเขียนหนังสืออย่างยั้งมือไม่ได้ เขาคว้ากระดาษกับดินสอออกมา มือของเขาถูกพลังอันมองไม่เห็นเข้าควบคุม เขาเขียนลงไปบนกระดาษอย่างรวดเร็วจนเริ่มรู้สึกเหนื่อย เมื่อเขาผ่อนคลาย เขาพบว่าตนได้เขียนเรื่องปรัชญาของโลกหน้า น่าแปลกใจที่ข้อความเหล่านั้นเหมือนข้อความในหนังสือซึ่งไม่มีใครได้เคยเปิดอ่านมาก่อน และลายมือนั้นกลับเป็นลายมือของพ่อของเขา วูดเป็นนักค้นคว้าทางจิตเช่นกัน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก วูดไปออสเตรเลียเมื่อเขากลับมาครอนดอย เขาได้จองเวลาร่วมเข้าทรงอีกครั้ง เสียงที่ดังผ่านเข้ามาในการนั่งสมาธิทรงครั้งนี้ อ้างตัวเป็นชายชื่อไมเคิลเฟียลอน เสียงนั้นบอกว่าเขาเป็นอาจารย์สอนชีววิทยาที่โรงเรียนทอนตันก่อนสงคราม และถูกสังหารที่นอร์มังดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสี่ ช่วงสองสัปดาห์หลังวันดีเดย์ ข้อมูลเหล่านี้ง่ายในการตรวจสอบ วูดทำการติดต่อกับมารดาของเฟียรอน เขาพาเธอไปหาฟลินต์ เสียงนั้นดังขึ้นมาอีก นางเฟียรอนบอกว่า เสียงนั้นคือลูกชายของนาง เขากลับไปร่วมพิธีสมาธิเข้าทรงอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงผู้หญิง อ้างว่าเธอคือนางแพทริกแคมเบล นักแสดงยุคเอ็ดวาร์เดียนผู้โด่งดังเป็นตำนาน ผู้ให้แรงบันดาลใจแก่เบอร์นาร์ดชอว์ในการประพันธ์วรรณกรรมและสร้างสรรค์บทเอลิซาดูลิตเทิลในเรื่องพิกเมเลียน เธอมีสารถึงเขาว่าอีกไม่นานนัก เขาจะพบหญิงคนหนึ่งซึ่งจะถูกส่งให้มาร่วมงานศึกษาจิตกับเขาและช่วยเขาบันทึกนี้ไปรอบโลก วูดหมกตัวอยู่กับกิจกรรมของวงเวียนผู้ชุมนุมทรงกันทุกวันอาทิตย์ ในบ้านของตัวเอง และกลุ่มผู้ชุมนุมเหล่านี้นับวันแต่จะเพิ่มจำนวนขึ้น พวกเขาฟังเสียงและถกกันถึงเทปที่เขาบันทึกกับฟลินต์ หลายปีผ่านไป เขาเกือบลืมสารที่นางแพทริกแคมเบลส่งมา จนเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มีหญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาถามถึงแฟลตซึ่งเขาลงประกาศหาคนเช่าในบาร์คเล่โรด ที่ครอยดอน และเขาเพิ่งปล่อยแฟลตนี้ให้คนเช่า วูดรู้สึกเห็นใจหญิงผู้โทรศัพท์ติดต่อมาคนนี้ จึงขอชื่อและที่อยู่ของเธอ และสัญญากับเธอว่าเขาจะติดต่อเธอไปเมื่อใดก็ตามที่แฟลตนี้ว่าง เธอคือนางกรีน เบ็ตตี้กรีน เป็นลูกสาวเสมียนธนาคารครอยดอน ทำงานให้โบสถ์ เธอทิ้งชีวิตในหมู่บ้านชาวประมงแห่งปอเปโรมาแต่งงาน ก่อนแยกทางกับสามีหันมาทำงานเป็นเลขาแพทย์โรคผิวหนังที่โรงพยาบาลเซนต์จอห์น ในวันหยุดธนาคารเมื่อเดือนสิงหาคม เธอเดินไปตามถนนบาร์คเล่เพื่อแวะซื้อของที่ร้านขายกระดาษ วูดกำลังทำงานอยู่ในสวนหน้าบ้านของเขา เขาเรียกเธอทันทีที่เธอเดินผ่าน และบอกเธอว่าผู้เช่าของเขากำลังจะย้ายออกจากแฟลต เธอยังสนใจแฟลตของเขาอยู่หรือเปล่า จากนั้นสองสัปดาห์ให้หลัง เบ็ตตี้กรีนก็ย้ายเข้ามาเช่าแฟลตของวูด เจ้าของบ้านและผู้เช่ากลายเป็นเพื่อนกันในเวลาอันรวดเร็ว เขาให้เธอยืมหนังสือและเปิดเทปที่เขาไปนั่งทรงกับฟลินต์ เธอฟังเสียงต่างๆอย่างตกตะลึง ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนากับไมเคิลเฟนตัน เด็กสาวชาวค็อกนีย์ที่ชื่อโรส และเสียงสำเนียงอเมริกันซึ่งอ้างตนเป็นไลโอเนลบาริมอร์ ถึงเดือนธันวาคม วูดตัดสินใจว่า เธอพร้อมสำหรับการศึกษาทางจิตใจขั้นต่อไป นั่นคือ การได้ยินเสียงโดยผ่านตัวกลาง หรือการทรงของฟลินท์ พวกเขาเดินทางไปรวมกลุ่มเป็นห้าคนในลอนดอน พวกเขาดับไฟ นั่งรออยู่สักครู่ในความมืด มีเสียงผู้หญิงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาทำลายความเงียบด้วยประโยค สายันสวัสดิ์ สวัสดี กลุ่มคนทรงส่งเสียงรับ สบายดีหรือ เสียงนั้นถาม เบ็ตตี้กรีนจำสำเนียงค็อกนี่ได้จากเทปที่เธอเคยฟังหลายครั้งในแฟลตของวูดที่บาร์กเล่ โรสหรือคะ นางถาม ถูกแล้ว เสียงนั้นตอบ นั่นคือโรส สาวลอนดอนผู้เคยหาเลี้ยงชีวิตด้วยการขายดอกไม้ในลานด้านหน้าของสถานีแชริงครอส เมื่อถูกกระตุ้นด้วยคำถามจากนางกรีน เธอเริ่มเล่าถึงชีวิตของตนในความเป็นไปของอีกภพ โรสตอบคำถามเรื่องชนบท และเมืองใหญ่ในโลกใหม่ของเธออย่างไม่ลังเลแม้แต่อึดใจ เธอยังเล่าเรื่องเสื้อผ้าที่สวมใส่ กิจกรรมต่างๆที่ผู้คนในภพนั้นทำ และความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เรื่องเหล่านี้ให้ความรู้มากกว่าการพิสูจน์ความตายที่วูดกำลังค้นหา นี่เรียกได้ว่าเป็นรายงานของนักหนังสือพิมพ์จากโลกที่คนทั้งห้าไม่เคยมีใครรู้ชัดมาก่อน สำหรับวูดนี่คืออีกก้าวหนึ่ง จากบัดนี้ไปเบ็ตตี้กรีนกลายเป็นเพื่อนที่ขาดไม่ได้ในการนั่งสมาธิทรงทุกครั้ง รอบตัดเชือกมาถึงเมื่อสองปีให้หลัง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มีเสียงผู้หญิงอีกเสียงดังเข้ามา เสียงนี้แตกต่างจากเสียงของโรสมาก เสียงนี้ดูมีชั้นเชิง ลุ่มลึกและทรงอำนาจ เสียงอ้างว่าตนคือเอเลนเทอร์ลี่ ครั้งที่อยู่บนโลก นี่คือเป็นรับพอเทียและโอลิเวียในแฮมเล็ตของเออร์วิง เธอคือราชินีแห่งละครเวทีในยุคเอ็ดวาร์เดียนแห่งจักรภพอังกฤษ เธอเสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด วูดกดสวิตช์เครื่องบันทึกเสียง หวังจะได้ยินการเล่าถึงชีวิตในโลกหน้า ทว่ากลับเป็นเลคเชอร์ที่เรื่องเกี่ยวกับการสานเป้าประสงค์ใหม่ในชีวิต พวกคุณกำลังทำการสื่อสารครั้งสำคัญ นางบอกพวกเขา และฉันขอแนะนำให้พวกคุณเก็บสัญญาณการติดต่อนี้ไว้ เพื่อสร้างอำนาจและความเป็นไปได้ของโยงใยนี้ นี่ต้องอาศัยเทปของคุณ มีวิญญาณมากมายในภพนี้ที่ปรารถนาอย่างใหญ่หลวงในการใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านี้ เพื่อส่งสารและข้อมูลต่างๆ อันเป็นกลไกแห่งการสื่อสารระหว่างโลกของพวกเรากับโลกของพวกคุณ เราต้องการผู้ช่วยที่มีเจตจำนงแน่วแน่ในกลุ่มของพวกคุณ เราต้องการคนที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซื่อสัตย์ จริงใจ มีเจตจำนงจะสละเวลาของพวกเขา เทปที่คุณบันทึกจะทำให้เรามีโอกาสเข้าถึงคนอีกมากมาย ในทุกส่วนของโลกของพวกคุณ เราจะนำวิญญาณต่างๆจากบรรยากาศภพต่างๆมาพูดคุยและบรรยาย คุณสำคัญแก่พวกเรามากเพราะรู้ดีว่าคุณจริงใจ เรารู้ว่าเราสามารถบรรลุผลสำเร็จได้โดยอาศัยพวกคุณ และนั่นคือเหตุผลที่เราอยากให้คุณติดต่อกับเราอย่างสม่ำเสมอ มันขึ้นกับการติดต่ออันเป็นกิจวัตร เราต้องการให้คุณยังคงรักษาการสื่อสารนี้ไว้ พร้อมหลักฐาน อย่าทำลายมัน นั่นเป็นคำสั่งที่วูดปฏิเสธไม่ได้ เขาอายุ หกสิบเอ็ด และงานของเขาเพิ่งเริ่มต้น วันเสาร์ในเดือนหนึ่งของห้าปีต่อมา วูดและนางกรีนขึ้นรถไฟจากครอยดอนตะวันออกไปยังวิกตอเรีย พวกเขาหอบเครื่องเทปบันทึกเสียงขึ้นรถโดยสารหมายเลข สามสิบหก ไปเพดดิงตัน ทันเวลานั่งส่งตอน สิบเอ็ดนาฬิกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พวกเขาย้ายไปไบรตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ไปสู่เวิร์ทิง และกลับมาหยุดอยู่ที่ไบรตัน เบล พร้อมเครื่องบันทึกเสียงบนโต๊ะหรือเก้าอี้ว่างเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือน เมื่อฟลินต์เลิกงานตอนสุดสัปดาห์ เบ็ตตี้กรีนก็เปลี่ยนงานมาเป็นงานที่เธอสามารถทำได้ในวันเสาร์และมีวันหยุดวันจันทร์ เพื่อจะได้นั่งทรงตอนกลางคืน คืนหนึ่งของการชุมนุมนั่งสมาธิเข้าทรง พวกเขาเตรียมตัว ทำจิตให้ว่างเปล่าหนึ่งวันก่อนเข้าทรง เมื่อเขามาถึงแฟลตก็ได้รับการต้อนรับจากสุนัขของฟลินต์ พวกเขาตรงเข้าห้องสำหรับเข้าทรง ในห้องนี้จัดไมโครโฟนไว้เหนือเก้าอี้ตัวที่ฟลินต์นั่ง มีสายต่อเข้ากับเครื่องบันทึกเทปบนโต๊ะกาแฟ วูดทำกล่องกระดาษแข็งสามด้าน วางล้อมเครื่องบันทึกเสียง หันด้านว่างเข้าหาไมโครโฟน และฟลินต์ กล่องนี้ทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อป้องกันฟลินต์จากแสงสลัวซึ่งนางกรีนเห็นว่าอาจก่อให้เกิดการรบกวนในการสื่อสาร ฟลินต์นั่งลงประกาศวันที่และชื่อของร่างคนกลางและผู้ร่วมชุมนุมทรงและดับไฟ พวกเขานั่งอยู่ในความมืด รอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ทันทีที่ได้ยินเสียง นางกรีนเปิดเทปให้เดินและปล่อยให้มันทำงาน ไปจนการสนทนาสองฝ่ายสิ้นสุดลง โดยผู้สื่อสารผ่านฟลินท์คราวนี้คือมิกกี้ไกค็อกนี เขาเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิต ไกค็อกนีเตือนพวกเราว่าพลังซึ่งโยงใยจากฟลินท์กับวูดกำลังเสื่อมลง พวกเขานั่งเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งในความมืด เมื่อเปิดไฟสว่าง ฟลินท์มีอาการเหนื่อยแรง วูดเองก็โรยล้า มีอาการเหมือนเป็นไข้ นางกรีนเป็นผู้เดียวซึ่งไม่ได้ใช้พลังจิต เธอไม่มีผลข้างเคียงใดๆ วูดกับนางกรีนกอเทปกลับ เก็บข้าวของ จ่ายค่าธรรมเนียมและกลับบ้าน พวกเขาเก็บเทปไว้ในห้องสมุดสำหรับเก็บเทปบันทึกเสียง ซึ่งค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ สิบห้า ปีหลังจากนั้น กิจวัตรการเข้าทรงยังคงดำเนินต่อไป ห้องสมุดเก็บเทปที่มีบันทึกถึงห้าร้อยกว่าวิญญาณ เล่าถึงประสบการณ์ของการจากโลกนี้ไปมีชีวิตอยู่ในอีกโลก ดินแดนซึ่งเป็นที่อยู่ของชีวิตหลังความตาย ซึ่งคนเรียกว่าสวรรค์ เสียงต่างๆมาจากมนุษย์ผู้อ้างว่าเคยอยู่บนโลกนี้ในศตวรรษต่างๆ อย่างเช่น อาร์พริเชต เล่าอย่างสบายใจว่าความตายเป็นอย่างไร และเขารู้สึกอย่างไรเมื่อพบว่าตนยังอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาอย่างฉับพลันหลังเสียชีวิต พวกเขาไปพบใคร ถูกพาไปที่ไหน บ้านใหม่ สวนใหม่ เมืองและชนบท อากาศเป็นอย่างไรในสภาพแวดล้อมใหม่ พวกเขากิน ดื่มและนอนกันบ้างหรือเปล่า พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน ทำงานอะไร เกิดอะไรขึ้นกับสัตว์และสัตว์เสียงของครอบครัว ทำไมถึงยากที่จะกลับมาเยือนภพเดิมและพูดกับญาติๆที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลก คนอื่นๆเป็นคนสำคัญ ประสบความสำเร็จเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่บนโลก พวกเขาเล่าถึงปฏิกิริยาทางจิตใจของตน และพวกเขาเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นไปอย่างไรเกี่ยวกับภพ ที่พวกเขาสามารถคิดถึงสิ่งต่างๆอย่างอิสระ พ้นจากการตัดสินและสืบสานกับมาตรฐานของโลกนี้ นักแสดงอย่างไลโอเนล บาริมอร์ และเอลเลน เทอร์รี่ นักเขียนอย่างออสการ์ ไวลด์และรูเพิร์ต บรูค อธิบายว่าพวกเขาพัฒนาความชำนาญทางงานสร้างสรรค์ของพวกเขาได้อย่างไร และสิ่งที่คนอย่างเชคสเปียร์และเบอร์นาร์ด ชอว์ทำตรงนี้ นักธรรมและผู้นำด้านจิตอย่างคอสโม กอร์ดอนแลง ซึ่งเคยเป็นอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีและมหาตมะคานธี กลับมาคลี่คลายความจริงจากหลักเกณฑ์ที่ไม่มีข้อพิสูจน์ทางศาสนา ทำให้เราได้รู้คำตอบเรื่องความตาย จาก คนที่ตายนานนับอสงไขย ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามถึงตรงนี้ และติดตามตอนต่อไปในช่อง Book for Life นะครับ สวัสดีครับ